เรื่องของการจำลองสถานการณ์จำลองเหตุการณ์เมื่อวานนี้ทีมข่าว เวิร์คพอยท์ ของเรานะคะคุณแคทกับคุณเบตตี้ ก็ได้ไปจำลองเหมือนกันเอาล่ะคือด้วยปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเรือลำที่เกิดเหตุเนี่ยเราไม่สามารถใช้ในการทดลองได้แต่เราได้เอาเรือที่มีความคล้ายด้านท้ายเรือมาใช้ในการจำลองมีสาม scenario หรือสามสถานการณ์ด้วยกันนะคะที่ได้ไปจำลองคือหนึ่งปัสสาวะแล้วเอามือจับขาเพื่อนไว้ ขณะที่เรือกำลังกำลังแล่นอยู่ กับกรณีที่สองจับขานั่งปัสสาวะแล้วเพื่อนสะบัดขาขึ้น
ครับ
สามารถหลุดได้ง่ายขนาดไหน กรณีที่สาม ถ้าเกิดจับไว้แล้วเรือแล่นอยู่ก่อนจะตกพยายามหาที่ยึดเหนี่ยวคว้าอะไรต่างๆที่เป็นองค์ประกอบของเรือ ทีมข่าวของเราคว้าเหล็กท้ายเรือได้ปรากฏว่าประสิทธิภาพในการยึดเกาะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปนะคะสามสถานการณ์
ครับ คุณเบ็ตตี้นี่น้ำหนักตัวพอๆคุณแตงโมนะ ต้องบอกแบบนี้นะฮะ
ประมาณห้าสิบถึงห้าสิบสี่
น้ำหนักตัว
กิโลกรัม
ประมาณห้าสิบกว่าๆเนี่ยเดี๋ยวลองดูฮะ
ค่ะ
พบว่าหากมีการเกาะขาไว้เฉยๆกรณีแรกหากจับขาไว้แบบนี้แล้วเรือเกิดกระชาก เดี๋ยวน้องเบตตี้จะลอง อันนี้ก็คือ หลุดได้ง่ายๆในกรณีแรกส่วนในกรณีที่สอง สมมุติว่าคุณแซนเนี่ย สะบัดแล้วเดินออกไปเดี๋ยวลองนะคะหนึ่งสองสาม อันนี้ก็หลุดเหมือนกันนะ อันนี้หงายท้องเหมือนกันนะ ส่วนกรณีที่สามนะคะ คว้าอะไรได้ก็คว้าเนาะ เดี๋ยวพี่สะบัดขานะหนึ่งสองสาม ตรงเนี้ยค่ะ เรือเหล็กของเรือยังสามารถเกาะไว้ได้แน่นกว่าแน่นกว่าเกาะขาคนแต่ความแตกต่างคือว่าเรือรุ่นที่เกิดเหตุนะคะอาจจะไม่มีเหล็กหรือไม่มีที่ยึดเหนี่ยวที่จะสามารถเกาะไว้ได้ค่ะ
นอกจากจำลองเรื่องของการยึดเหนี่ยวการเกาะแล้วนะคะมีเรื่องของการทดสอบความเร็วเรือบนแม่น้ำด้วยนะคะก็ได้คุยกับทางเจ้าของเรืออีกลำหนึ่งนะคะเรือลำอื่นนะที่ได้อุตส่าห์กรุณาให้เราได้ยืมใช้เรือเนี่ยนะคะโดยบอกว่าปกติการล่องเรือเนี่ยอยู่ที่ความเร็วสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเป็นความเร็วปกติสำหรับชะลอเพื่อชมวิวหรือถ่ายรูป นะคะทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปช่วงเย็นเห็นว่ามีคลื่นเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเป็นคลื่นจากเรือโดยสารลำอื่นๆแต่ถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยน้ำจะเรียบแล้วก็นิ่งเพราะว่าเรือเริ่มน้อยลงนะคะแล้วก็ใช้ความเร็วตอนที่ทีมข่าวของเราลงไปเนี่ย
ครับ
ใกล้เคียงกับสมมติฐานของพยานห้าคนนะคะที่ได้ให้ข้อมูลมาตลอด เรื่องราวที่ผ่านมาที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปที่สะพานพระรามแปดหยุดกลางน้ำเพื่อถ่ายรูปใช้เวลา ยี่สิบ นาทีแล้วก็เดินทางต่อแล้วก็วนเรือกลับมาทางสะพานพระรามเจ็ดใช้ความเร็วประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ทำทุกอย่างตามคำให้การ ของทางคนที่อยู่บนเรือนะคะจนกระทั่งถึงจุดตกเรือตรงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง ช่วงนั้นทีมข่าวของเราไปถึงเนี่ยประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ การทดลองตรงนี้ใช้เวลาใกล้เคียงกันนะคะแล้วก็มีการทดสอบหลายอย่างซึ่งตรงนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวล ก็ทำเพื่อที่จะฉายภาพให้เห็นชัดเจนว่าณเวลาที่อยู่บนเรือในช่วงเวลาต่างๆในความเร็วต่างๆในสถานการณ์ต่างๆเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม